สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกันนะครับ หลังหวยออก งวดนี้โอ้โหนะ เหมือนที่ผมพูดไว้เป๊ะเลยนะครับนะที่ว่าเลข3มาเต็งจ๋าแต่ถ้าหากว่าออมสินออกตอนเช้ามีเลข3ไปแล้วเนี่ย นะ <laughs> มันจะเป็นแม่นที่ออมสิน นะมันจะไม่ได้มาทางหวยรัฐบาลนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะผมก็มั่นใจเลข3มากเลยนะครับว่า3เนี่ย มันจะต้องมีบทบาทไม่ว่าจะตอนเช้าหรือตอนบ่าย ผมก็ลง3ไปเยอะเลยนะครับทั้ง อะไรนะ8 3 9 3 9 2นะ3 9 6อะไรเงี้ยซื้อไปเยอะและแม้แต่เลข3วิ่ง3 39ประตูผมต้องลงไปตรงนั้นเยอะเลยแต่เพราะความที่ว่า50นะครับ มันเป็นเลข ท้ายรถของ ลูกสาวผมของน้องนุชนะครับซึ่งมันออกบ่อยแล้วพอดีงวดนี้เนี่ย มันมี850นะที่ผมชอบผมก็ซื้อ850ไปเยอะเลยมันออก852 <laughs> แต่ว่าผมได้5005นะครับไปซื้อไอ้นี่นะครับ นะแอปกระเป๋าตังค์นะก็ได้มานิดหน่อย ก็ตู้กันไปไม่ขาดทุนนะครับ <laughs> นะก็เสียใจด้วยนะครับผมก็เสียใจผมก็เสียตรงนั้นไปเยอะเหมือนกันเพราะผมก็มั่นใจของผมนะครับนะไม่เป็นไรครับนะเราอะเป็นนักเสี่ยงโชค พลาดไปก็ถือว่าเป็นบทเรียนก็กราบขออภัยแฟนๆด้วยนะครับที่ว่า เราอะชอบ3แต่3มันไปออกตอนเช้าแล้วมันเลยไม่ออกตอนบ่าย มันมาออก852 50ถ้าออก850นี่ผมได้เยอะเลยนะครับเพราะว่า รถของลูกสาวนะ850ผมก็ซื้อ850 85 5005นะ <laughs> ตู้กันไปตู้กันมามันก็คงที่อยู่ที่โชคด้วยนะครับว่า มีโชคมันก็ได้เองนะครับหลายคนก็ บ่นมาว่า อาจารย์ถามแล้วว่าอาจารย์ นะ3ออกแล้วมันจะออกอีกไหมอาจารย์บอกมี3หนูเลยเล่น3ไปเลยไม่ได้ตังค์กราบขออภัยด้วยนะครับนะเอาใหม่นะ เราไม่เข็ด <laughs> เราไม่เข็ดนะครับนะ งวดนี้ก็เหมือนกันนะครับเราจะให้รายละเอียด9ขั้นตอนนะครับ หวยงวดนี้นะครับออกกลางเดือนสิงหาคมนะครับก็คือวันที่16สิงหา 2568 สิ้นสุดการออกรางวัลก็ประมาณบ่าย 4 โมงเย็นนะครับบ่าย 4 โมงเย็นจังหวัดนนทบุรี เป็นวันเสาร์คราวที่แล้วหวยออกวันศุกร์คราวนี้ออกวันเสาร์นะครับ เนี่ยหวยออกวันศุกร์คราวนี้ออกวันเสาร์นะ แล้วก็แรม7ค่ำคราวที่แล้วอะแรมอะไร คราวที่แล้วเนี่ยขึ้น7ค่ำ <laughs> ขึ้น7ค่ำมันก็เลยกลายเป็นว่า ลูกศิษย์หลายคนบอกว่า ถ้าสมมติว่ามันออกขึ้น7ค่ำมันมีเลข4อยู่ที่หลักหน่วย แล้วก็ถ้าหากว่างวด ต่อไปเนี่ย16สิงหาเนี่ยมันมีเลข5มันจะไปออกข้างหน้ามันไม่ออกวันนี้หรอกก็คือ4ไม่มาก็จริงตามที่ลูกศิษย์บอกเลยก็คือ5มา <laughs> แล้วงวดนี้เดี๋ยวผมก็จะบอกอีกเหมือนกันนะครับจะบอกอีกเหมือนกัน ก็ เราก็ตามกันไปนะครับจดไว้เป็นสถิตินะครับ เริ่มต้นนะครับก็คือ หวยงวดนี้ออกนะวันเสาร์แรม7ค่ำนะครับ มันก็มีเลข5และไอ้งวดถัดไป1กันยายนเนี่ยนะครับ มันมีเลข4มันก็สลับไปสลับมาอยู่แค่นี้นะครับเพราะนั้นแล้ว งวดนี้เดี๋ยวผมจะ บอกการคำนวณนะครับแล้วก็บอกในสิ่งที่มีแนวโน้มสูงว่าจะมานะครับ ฟังให้ดีนะครับตั้งใจฟังนะแล้วเราช่วยกันวิเคราะห์นะครับ ก็คือหวยออกวันเสาร์มีเลข7นะ งวดนี้เนี่ยนะ7ไม่มาหลายงวดแล้วมันจะมาไหมนะครับ นะกำลังพระเสาร์ก็คือ10นะ ข้อ2หวยออกวันเสาร์กลางเดือน หวยโบราณเนี่ยมันบอกว่า มี2มี4มี7นะครับ ส่วนอาจารย์สิงห์ทองบอกว่ามี1มี4มี7ข้อ2นี่ผมขอวิจารณ์นะครับ มี1มี7แน่นอนนะครับมี1มี7แน่นอนนะครับ อาจจะมี4มาแจมด้วยนะครับ ข้อ3เลขวิ่งอาจารย์สิงห์ทองวันเสาร์ มี5 8 1นะครับเห็นไหมตรงเนี้ย มันมี1เข้ามาแจม เลข5เลข8มันออกไปแล้วนะครับก็เหลือเลข1ที่น่าจะมีบทบาทในปีนี้เพราะว่า เลข1วันที่16สิงหาเนี่ย ท้องแก่จัด29องศากว่าแสดงว่า พระอาทิตย์จะยกนะครับเข้าราศีสิงห์นะครับ ในวันที่17สิงหาก็หรือว่าคืนตี 2ตี 3นี่แหละวันที่16นี่แหละนะครับรุ่งเช้าเป็นวันที่17เนี่ยพระอาทิตย์ก็ยกแล้วนะครับ นะนั่นแล้วพระอาทิตย์ท้องแก่จัดเนี่ยผมถึงบอกแล้วไงว่าพระอาทิตย์หรือเบอร์1เนี่ยน่าจะมีบทบาทในคราวนี้นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าข้อ4หวยออกวันเสาร์หลักร้อยมี6 1มี6มี1นะ หลัก10มี1มี2นะหลักหน่วยเนี่ยแรม7ค่ำมีเลข5ซึ่ง5เนี่ยถ้ามันออกไปแล้วเนี่ย ก็ตาม เรียกว่าสถิติอีกเหมือนกัน นะ5จะไม่มานะแล้ว ข้อ4เนี่ยหลักหน่วยเนี่ยคราวนี้แรม7ค่ำเนี่ย เลข5เราอย่าไปสนใจก็ได้เราไปสนใจวันที่1กันยา ข้อ4หลักหน่วย นะครับมันเป็นเลข4นะแล้วอาจจะมี1มี4นะครับนะมี7นะ3ตัวแล้วที่น่าสนใจนะ หวยออกเดือนสิงหานะครับ นะก็จะมี0 8 3นะครับ นะ3อีกแล้ว นะ3อีกแล้ว ซึ่งคราวนี้นี่นะครับ ผมคำนวณล่วงหน้าไปแล้วคราวที่แล้วเนี่ย2อยู่ตากลางบนหวยกระดาน นะ2มันก็เลยมีบทบาทนะครับ ออกเลขอะไรนะ582ใช่ไหมหรือ852เนี่ยนะครับ นะคราวนี้ หวยกระดานคำนวณออกมานะครับบอกล่วงหน้าเลยว่าตากลางคือเลข3แสดงว่างวดนี้น่าจะมี1มี4มี3มี6มี7 4ตัวแล้วนะครับ นะ ข้อ6ตารางเลขล็อกถ้าหวยออกวันเสาร์ มี7 1 7 3 7 7 7 8นะครับ นะ แล้วก็ข้อ7สัตตเลขวันเสาร์จันทร์เป็นธนัง5เป็นโภคานะครับ นั้นแสดงว่าจันทร์กับ พฤหัสอาจจะเป็นตัวชี้เป้าเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าลัคนาเนี่ยมันอยู่ราศีธนูเป็นเลข5นะจันทร์มันชี้เป้า2ตัวล่างอยู่แล้วเดี๋ยวค่อยมาวิจารณ์กันนะครับ นะ ทักษามหารูปบอกว่า3เป็นเดช2เป็นสีนะ นะครับ สุขเป็นมูลละนะครับ นะแล้วก็มาว่ากัน ข้อ9ข้อสุดท้ายดวงไทยราศีธนู15องศา37ลิบดาปุรพาศาสตร์นักษัตริย์มหัตถโนเลิกเสวยเลิกเศรษฐีแสดงว่างวดนี้น่าจะได้ตังค์นะครับ ลัคนาราศีธนูเป็นเลข5กาลีเป็นเลข7ซึ่งลูกศิษย์ก็บอกอีกว่ากาลีของอาจารย์มาทุกงวดนะครับ <laughs> ก็เลย มาจดกันแล้วกันกาลีตัวที่1เป็นเลข7หวยออกวันเสาร์ นะกาลกินีเป็นเลข4เห็นไหมมีเลข4อีกแล้วเห็นไหม หาที่บอกว่าข้อ4หลักหน่วย นะเป็นเลข4นะเราก็ต้องมองข้ามช็อตไปอีกงวดหนึ่งเลยนะครับมันก็จะมาอย่างที่ลูกศิษย์บอกนะครับนั้นแล้วงวดนี้มี1มี7มี4มี6นะ มี1มี4มี7มี6นะครับนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยลัคนาเนี่ยนะที่เป็นลัคทวารสังสารเนี่ยเป็นเลข5ดังนั้นแล้วเนี่ยวันหวยออกเป็นเลข7ก็แสดงว่า จุดเจ้าชะตาเป็นกาลกินีแก่กันและกันเป็นของตัวเองเป็นกาลกินีก็เท่ากับ7นะครับ7นะ7เป็นกาลีนะครับสรุปกาลกินีมี3ตัวคือ7 7 4แสดงว่ามี4มี7แจมเข้ามาแน่นอนนะครับ นะหวยออกวันเสาร์ยามจันทร์นะครับตัวจันทร์จึงเป็นตัวชี้เป้าซึ่งตรงกับข้อ7ที่ว่าจันทร์เป็นธนังที่ผมบอกว่าจันทร์ชี้เป้าซึ่งตอนนี้เนี่ยจันทร์ชี้เป้าเนี่ยนะครับมันชี้เป้าไปที่ เลข เขาเรียกว่าอะไรนะเลข0นะครับเลข0เลข7นะ เลข0เลข7เลข6นะจันทร์ชี้เป้าไป3ตัวนี้นะ แล้วก็บอกว่า <coughs> หวยล็อกกองสลากอันนี้เป็นของใหม่ที่ลูกศิษย์ส่งมานะครับเขาบอกว่าไอ้หวยล็อกกองสลากเนี่ยนะ มันจะออกมาตัวใดตัวหนึ่งแน่นอนซึ่งหวยล็อกกองสลากเนี่ย ของวันเสาร์ นะที่16สิงหาเนี่ยมันบอกว่าอี87416 87416 8ออกไปแล้วไม่มีตัดไปก็เหลือ7416เห็นไหม มี1มี4มี7แล้วก็6นี่ก็สวยเหมือนกันดังนั้นแล้ว6ก็น่าจะมีบทบาทนะครับก็แสดงว่า7416ที่เป็นหวยล็อกกองสลากนะ มีบทบาทซึ่งเราเอา7416ตั้ง ถ้าเราเอา35014เนี่ยผสมจับคู่ข้ามไปข้ามมาก็เสริมสามารถทำได้นะครับ แล้วก็ชี้แจงจุดเจ้าชะตา จุดเจ้าชะตาลัคนาราศีธนูเกาะนวางอาทิตย์ตียางอังคารราศีเมษ5ตนุลักษ์เกาะนวาง3ราศีเมษตียาง8ราศีกุม5ที่เป็นลัคทวาด้วยดังนั้นแสดงว่า เบอร์5ตัวชี้เป้า5อยู่กับใครงวดนี้จะต้องมีบทบาทแน่นอนนะครับแล้ว5อยู่กับ3กับ4กับ6นะครับนะก็ลองดูแล้วกันนะทสมอยู่นวางอาทิตย์เห็นไหมทั้งลัคนาทั้งทสมเนี่ยมันเกาะนวางอาทิตย์1ก็เลยงวดนี้น่าจะมีบทบาทเพราะ1ท้องแก่ด้วยนะครับ ส่วนตียางเนี่ยเป็นตียางศุกร์ราศีพฤษภ อาทิตย์เกาะนวางพฤหัสนะตียางพฤหัสนะครับ มันท้องแก่ไงมันเลยเกาะเป็นโคตรนวางนะครับ แล้วจันทร์เนี่ยเกาะนวางเสาราศีมังกร ตียางศุกร์นะครับนั้นแล้วตัว1ตัว4ตัว6ตัว7มีสิทธิ์นะครับที่จะมาในงวดนี้นะครับ นะนั้นแล้ว ผมทำเสร็จแล้วนะครับทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะทำหวยกระดานอาทิตย์หน้าจะโชว์หวยกระดานจะบอกแฟนๆไว้ล่วงหน้าได้เลยว่าคราวที่แล้ว2อยู่ตากลาง บนหวยกระดานเดี๋ยวเอาโชว์ให้ดูก็ได้นะครับ คราวที่แล้วนะครับ นะ2อยู่ตากลางนะครับและผมมั่นใจ3มากเลยผมก็เลยจะแทงทั้ง396 39 329 369อะไรอย่างเงี้ยนะผมชอบตรงนี้ของผมแต่ผมก็ไม่ทิ้ง50 850 852ก็อยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับนะหลายคนก็จับถูกนะครับนะเพราะว่าเขาก็มีเขาเรียกอะไรนะ ความเชื่อความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับนะนั้นแล้วเนี่ย ตรงโรงเรียนโหราศาสตร์ชลบุรีเขาก็เอาไปโชว์บอกว่าเนี่ยหวยกระดานอาจารย์เข้าทั้ง ออมสิน83 383 <laughs> นะออมสินก็เข้า หวยรัฐบาลตอนบ่ายก็เข้าก็คือ852อยู่ในนี้เลยนะครับแล้วก็50ที่ผมชอบทิ้งไว้เป็นรถทะเบียนของน้องนุช850 8550เนี่ย ผมก็ซื้อทั้ง3ตัวและ2ตัวก็เลยได้ตรงนี้มาตู้ นะครับขาดทุนน้อยหน่อย <laughs> นะครับ นะถ้าออก850 392เนี่ยโอ้โหระเบิดเลยนะครับนะงวดนี้มีเฮได้ไปเยาวราชแน่นอนอดเลยอดเลย <laughs> นะครับกราบขออภัยแฟนๆด้วยนะครับนะเหมือนกับเรามันมีโชคมันก็ได้เองอ่ะเนาะเราก็มองเห็นไม่มีโชคก็มองไม่เห็น นั้นงวดนี้นี่นะครับ3เนี่ยมันอยู่ตากลางลองดูแล้วกันนะ ลองดูเดี๋ยว งวดหน้านะครับอาทิตย์หน้าเป็นวันอาทิตย์ งวดหน้าเนี่ยนะครับเราก็จะมาออกรายการโค้งสุดท้ายสรุปตัวเลขให้ฟังนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับนะถ้าติดต่อดูดวงหาฤกษ์คลอดทำดวงพิชัยสงครามติดต่อ Ajarn Kitti Astro มันจะมีเบอร์ขึ้นมานะครับว่าดูดวงนะครับ ถ้าสักคิ้วสักปากนะครับนะ ก็ ติดต่อน้องนุชช่างนุชนะครับก็จะเขียนว่าสักคิ้วนะมีเบอร์ขึ้นมานะครับ ก็รบกวนเวลาท่านนี้เท่านี้นะครับ นะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับตอนนี้บ้านเมืองไม่สงบนะครับมีทั้งม็อบมีทั้งขับไล่รัฐบาลมีทั้งต่อสู้กันอยู่ชายแดนแล้วก็ขอส่งกำลังใจให้กับทหารไทยทุกคนนะครับอยู่รอดปลอดภัยรักษาผืนแผ่นดินของประเทศไทยเอาไว้ทุกตารางนิ้วนะครับโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ